ค่ะ เป็นเส้นทางเดินธรรมชาติจริงๆค่ะ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว มีไม้ล้ม แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น แอ่งน้ำขนาดใหญ่ค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าลึกหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ เป็นเส้นทางเดินธรรมชาติจริงๆค่ะ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว มีไม้ล้ม มีดอกไม้สวยๆให้ชมด้วย ระวังลื่นนะอันนี้เป็น ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าเส้นทางก็จะ แคบนิดนึงนะ น้ำเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ สันอ่างเก็บเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะที่ เราจะต้องเดินเท้ากันค่ะ ก็จะเป็นป่าไผ่นะคะใบไม้แห้ง ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าน้ำตกอยู่ตรงไหนเนาะ เที่ยวชมสถานที่แห่งนี้ ไปกันเลยค่ะ จริงๆต้องเดินทางเลย เดี๋ยวเราก็จะลอง เข้าไปดูตรงเส้นทางนี้นะคะ เพราะ ผีเสื้อสวยๆ มีหลายตัวเลย นี่ค่ะ ผีเสื้อน่ารักจัง เราก็จะเดิน ไปชมธรรมชาติฟังเสียงน้ำไหล สดชื่นมากๆเลยค่ะ ธรรมชาติจริงๆนี่ค่ะ ผีเสื้อก็เยอะมาก ชมธรรมชาติฟังเสียงน้ำไหล สดชื่นมากๆเลยค่ะ น้ำน้อย ตรงนู้น มีดอกไม้สวยๆให้ชมด้วย ระวังลื่นนะอันนี้เป็น น้ำเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ สันอ่างเก็บ เป็นเส้นทางธรรมชาติ เป็นเส้นทางธรรมชาติ เป็นเส้นทางเดินธรรมชาติจริงๆค่ะ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว มีไม้ล้ม มีกอไผ่ต้นไผ่สูงมากๆเลยค่ะ โอ้เป็นอ่างเก็บ เราก็จะเดิน ไป มีกอไผ่ต้นไผ่สูงมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าน้ำตกหน้าตาแบบไหนนี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่บ้านดอกไม้ใบหญ้านะคะได้มา มีดอกไม้สวยๆให้ชมด้วย ระวังลื่นนะอันนี้เป็น มีกอไผ่ต้นไผ่สูงมากๆเลยค่ะ เป็นอ่างเก็บ ผีเสื้อสวยๆ มีหลายตัวเลย นี่ค่ะ ผีเสื้อน่ารักจัง ขวางทางเดินแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะลอดตรงนี้ไปนะ จริงๆต้องเดินทางนั้น แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น แอ่งน้ำขนาดใหญ่ค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าลึกหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ